พี่พี่ เอฟ ซี มีอะไรเยอะแยะ แม่น้องก็คอยโทรปรึกษา มีพวกนัดพวกวีรพงษ์พวกนี้ ช่วยกัน ถึงเขาจะไม่ได้ช่วย ด้วยตัวเองเขาก็ต้องช่วยด้วยความคิดความพูดคุยปรึกษาต่างๆ ไม่เหมือนคนอื่นครับ เข้ามาที่แรกก็ดี แต่หลังจากนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรครับ ผมก็เคยโดนมาแล้วครับ โดนมาตั้งแต่เกิดคดีน้องใหม่ๆที่ยังอยู่ด้วยกัน กลุ่มนี้แหละครับ พยายามให้ยูทูบเบอร์ในหมู่บ้านแล้วเข้ามาเล้าโลมผมให้ทำคลิปแปดนาทีบ้างทำอะไรบ้าง โดยให้ออกหน้ากล้องครับ ผมก็พูดไปว่าช่องผมก็มีถ้าผมอยากจะทำ ทำแค่คลิปแปดนาทีเขาบอกว่าแปดนาทีเอง ถามเล็กๆน้อยๆ ก็ช่อง YouTube อยู่แถวบ้านนะครับ เข้ามาตื้อ แต่ผมก็ไม่เป็นไร ถ้าผมอยากทำเดี๋ยวผมทำเอง ผมก็เอะใจอยู่เหมือนกัน เอะใจว่าทำไมเขามาตื้อจังมาเล้าโลมเราจัง จนมาที่หลังนะถึงได้รู้ อ๋อ เขาอยากได้ข่าวอยากได้อะไรพวกนี้ เพราะว่าผมช่วงแรกๆผมก็สนิทกับแม่น้อง ในช่วงช่วงที่เกิดคดีใหม่ๆ ผมก็สนิทกับแม่น้องมาก ตอนนั้นก็เข้าบ้านแม่น้องเกือบทุกวัน ไปคุยพูดคุยไปปลอบใจอะไรด้วย ก็เข้าไป แต่ส่วนมากที่เราเข้าไปก็เข้าไปแปลว่า ธรรมดาไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรเข้าไปปรึกษาหารือกัน ต่างๆ เขาก็พยายาม แล้วก็พยายามให้ผมขึ้นไลฟ์สด จะเข้ามาเป็นแอดมินให้อะไรให้พวกนี้นะครับ ผมก็ไม่ต้องหรอก ผมพูดไม่เก่ง ไลฟ์สดไม่ได้อย่างนี้ เขาก็พูดไปเฮ้อะเดี๋ยวเป็นแอดมินให้ เดี๋ยวช่วยบอกช่วยทำให้ แต่ผมก็ไม่เป็นไรผมบอกว่า จนมาทีหลังผมก็รู้ครับ ผมก็ เอะใจอยู่เหมือนกันแต่ผมก็ระวังตัวอยู่ ผมก็รู้ ผมก็ไม่ค่อยพูดอะไรออกสื่อมากมาย จนกระทั่งมาถึงวันที่ยี่สิบแล้วครับ ผมเลยกระจ่างเลย
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ก็ ที่ผ่านๆมาก็ได้ดูติดตามข่าวเรื่องของแม่น้องครับ ได้ฟังได้ยินเรื่องต่างๆก็ ผมก็แปลกใจว่าเขามายุ่งเรื่องอะไรอะไรมากมายกับเรื่องการที่แม่น้องจะทำอะไรจะสร้างอะไร ทำไมเขาต้องเข้ามาวุ่นวายด้วย คอยจับทุกอย่าง ไม่ว่าจะผิดไม่ว่าจะถูกจับ ยังไงก็ให้ผิดไว้ก่อน ผมดูแล้วยังไงก็ต้องให้ผิดไว้ก่อน การสร้างบ้านก็มีตำนงตำหนิ ไม่รู้เขาตำหนิเพื่ออะไร เงินที่แม่น้องเอามาสร้างก็เงินที่แม่น้องหามา ก็เป็นเงินที่ เอฟ ซี ช่วยซื้อผ้าซื้ออะไรด้วย แม่น้องก็ได้ส่วนนี้มา ก็ไม่น่าว่านะครับ ก็ไม่ได้ช่วย หาเงินมาสร้างช่วยแม่น้อง ไม่รู้ว่าจะซื้อของให้แม่น้องหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะอุดหนุนแม่น้องไหมก็ยังไม่รู้ นี่มาตำหนิละ การที่แม่น้องจะทำอะไรต้องตำหนิก่อน เหนื่อยครับ เหนื่อยแทน แต่แม่น้องเขาเป็นคนเก่งนะ ทำได้ทุกอย่าง อย่างเมื่อวันก่อนที่ยางรถรั่ว ผมก็ตำหนิเหมือนกันทำไมไม่โทรมาหา แม่น้องบอกว่าให้แจ๊ดโทรแล้ว แต่ ผมคิดว่า ผมไม่ได้ยิน แล้วก็ตอนนั้นผมน่าจะไม่ได้ใช้โทรศัพท์ด้วย เพราะว่าแม่น้องก็ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับพวกรถพวกนี้ด้วยครับ ก็ยังดีครับมี พี่ๆ เอฟ ซี มีอะไรเยอะแยะ แม่น้องก็คอยโทรปรึกษา มีพวกนัดพวกวีรพงษ์พวกนี้ ช่วยกัน ถึงเขาจะไม่ได้ช่วย ด้วยตัวเองเขาก็ต้องช่วยด้วยความคิดความพูดคุยปรึกษาต่างๆ ไม่เหมือนคนอื่นครับ เข้ามาที่แรกก็ดี แต่หลังจากนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรครับ ผมก็เคยโดนมาแล้วครับ โดนมาตั้งแต่เกิดคดีน้องใหม่ๆที่ยังอยู่ด้วยกัน กลุ่มนี้แหละครับ พยายามให้ยูทูบเบอร์ในหมู่บ้านแล้วเข้ามาเล้าโลมผมให้ทำคลิปแปดนาทีบ้างทำอะไรบ้าง โดยให้ออกหน้ากล้องครับ ผมก็พูดไปว่าช่องผมก็มีถ้าผมอยากจะทำ ทำแค่คลิปแปดนาทีเขาบอกว่าแปดนาทีเอง ถามเล็กๆน้อยๆ ก็ช่อง YouTube อยู่แถวบ้านนะครับ เข้ามาตื้อ แต่ผมก็ไม่เป็นไร ถ้าผมอยากทำเดี๋ยวผมทำเอง ผมก็เอะใจอยู่เหมือนกัน เอะใจว่าทำไมเขามาตื้อจังมาเล้าโลมเราจัง จนมาที่หลังนะถึงได้รู้ อ๋อ เขาอยากได้ข่าวอยากได้อะไรพวกนี้ เพราะว่าผมช่วงแรกๆผมก็สนิทกับแม่น้อง ในช่วงที่เกิดคดีใหม่ๆ ผมก็สนิทกับแม่น้องมาก ตอนนั้นก็เข้าบ้านแม่น้องเกือบทุกวัน ไปคุยพูดคุยไปปลอบใจอะไรด้วย ก็เข้าไป แต่ส่วนมากที่เราเข้าไปก็เข้าไปแปลว่า ธรรมดาไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรเข้าไปปรึกษาหารือกัน ต่างๆ เขาก็พยายาม แล้วก็พยายามให้ผมขึ้นไลฟ์สด จะเข้ามาเป็นแอดมินให้อะไรให้พวกนี้นะครับ ผมก็ไม่ต้องหรอก ผมพูดไม่เก่ง ไลฟ์สดไม่ได้อย่างนี้ เขาก็พูดไปเฮ้อะเดี๋ยวเป็นแอดมินให้ เดี๋ยวช่วยบอกช่วยทำให้ แต่ผมก็ไม่เป็นไรผมบอกว่า จนมาทีหลังผมก็รู้ครับ ผมก็ เอะใจอยู่เหมือนกันแต่ผมก็ระวังตัวอยู่ ผมก็รู้ ผมก็ไม่ค่อยพูดอะไรออกสื่อมากมาย จนกระทั่งมาถึงวันที่ยี่สิบแล้วครับผมเลยกระจ่างเลย แล้วผมก็รู้ แปลกใจอยู่ แต่ที่แรกแล้วครับ ว่าทำไมยูทูบเบอร์ช่องนี้ทำไมถึงมาเล้าโลมนะจัง ถ้ามีเวลาอยู่สองต่อสองกับผมนี่คือว่าอ่ะขอคลิปแปดนาทีหน่อย ขออะไรหน่อยอย่างเงี้ยครับ พยายามพูด ให้เราหลงเชื่อตลอด แต่เราก็ต้องมีสติ รถเยอะครับวันนี้เป็นตลาดคลองถมด้วยวันอาทิตย์ ตลาดคลองถมที่เตางอยครับ ช่วงแรกๆเขาพยายามเข้ามา control พวกผมนะครับ ที่เขา control ไม่ได้คือ มีแม่น้องกับพวกผมนี่แหละกับพวกแจ๊ส เขาคิดว่าเขาจะมาเข้ามาคุมได้เหมือนกับยูทูบเบอร์บางช่องอยู่ที่บ้านนะครับ เขาคอยคุมคอยมีคงมีข่าวไปเล่า อย่างทุกวันนี้ก็เริ่มนะครับ ปกติผมก็อยู่แบบเงียบๆอยู่คนเดียวอยู่ กับแม่น้องทำ คลิปเล็กๆน้อยๆทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ทุกวันนี้ก็เริ่มมีครับ มีเริ่มเข้ามาแตะเข้ามา หลายๆอย่างเรื่องการทำบ้านก็ ผมที่แรกผมคิดว่าจะไม่พูดแล้วนะครับ การทำบ้าน บอกว่าแม่น้องทำบ้านห่างจาก บ้านเดิมแค่สามสิบกิโลเองขี่มอไซค์มาก็ถึงทุกวันนี้เขาไม่ขี่มอไซค์กันแล้วครับ เขาไม่ค่อยขี่มอไซค์กันแล้วล่ะ เพราะว่าคิดว่าไปทำต่างที่ต่างถิ่นคิดว่าต่างจังหวัดมันก็ต่างจังหวัดครับมุกดาหารกับสกลนคร มันก็เป็นแค่เขตรอยต่อ มันก็ต่างจังหวัดนะไม่ใช่ทำอยู่ที่มุกดาหาร แม่น้องก็ทำอยู่ที่สกลนครก็มันคนละจังหวัด คุณได้ข้อมูลมาจากไหนว่าแม่น้อง ทำห่างแค่สามสิบกิโลเอง คิดว่าจะไปต่างจังหวัด สามสิบกิโลก็มันคนละจังหวัดครับ ถ้าการทำบ้านก็ ทำตามงบประมาณแม่น้องหามาได้เท่าไหร่เขาเราก็ทำอย่างน้อยๆก็แม่น้องก็ คอยช่วยเหลือต่างๆครับเรื่อง งานเรื่องอะไรก็เราก็ค่อยๆทำไปทยอยไป หลายอย่างครับ แม่น้องเขาก็ช่วยหลายอย่าง ช่วยผมมีงานทำช่วยมีรายได้เพื่อนผมก็มีรายได้มีงานทำด้วยไปจุนเจือครอบครัวเขาคุณก็ไม่น่าจะเอามาพูดว่าทำไมไม่จ้างช่างที่อื่น เขาจะจ้างที่ไหนจ้างใครมันก็เรื่องของเขา เงินเขา คือแม่น้อง เขาทำงานเขาก็ทำตามงบประมาณที่เขาหามาได้นะครับ จากการขายผ้า ขายพวกขาวม้าผ้าขาวม้าพวกนี้ครับ มันก็ไม่ใช่เงินอะไรมากมาย การขายผ้ามันก็ต้องมีการลงทุน ก็เอากำไรเล็กๆน้อยๆมามาทำ ก็ค่อยๆทำไปทยอยทำไปครับ